สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสรุป Oppday ใน 5 นาที วันนี้พบกับหุ้น ORI หรือบริษัท Origin Property จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 1 ปี 2021 ค่ะ หุ้น ORI เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ประเภทคอนโดมิเนียม ตามแนวสถานีรถไฟฟ้า ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และยังมีการก่อสร้างบ้านแนวราบอีกด้วย รวมทั้งยังมีการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น การให้บริการจัดหาผู้เช่า และการรับจ้างบริหารโครงการนิติบุคคลเป็นต้นค่ะ โครงการที่เรามักจะพบเห็นจาก Origin Property อย่างเช่นโครงการ Park Luxury The Origin Knightsbridge บ้านบริทาเนีย และบ้านไบรตันเป็นต้นค่ะ ภายในปี 2021 Ori จะมีโครงการทั้งหมด 100 โครงการ หรือรวมมูลค่า 145,000 ล้านบาท รวมทั้งมีโครงการ Joint Venture จำนวน 13 โครงการ มูลค่าประมาณ 39,000 ล้านบาท ส่วนผู้ที่ร่วมทำ Joint Venture อย่างเช่น ดุสิต International Nomura Real Estate Development เป็นต้นค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 นี้ บ้านแนวราบมีมูลค่าการโอนอยู่ที่ 835 ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็น New High ของบริษัทเลยค่ะ โดยบริษัทมีแผนการเติบโตทั้งปีอยู่ที่ 4,000 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 337% มีการเปิดโครงการใหม่อยู่ 3 โครงการ รวมมูลค่า 3,850 ล้านบาท แบ่งออกเป็นโครงการคอนโดมิเนียม 3,200 ล้านบาท และบ้านแนวราบ 650 ล้านบาท ในส่วนของ Pre-sale นะคะ ในไตรมาสที่ 1 ทำไปได้ 7,677 ล้านบาท หรือคิดเป็น 26% ของเป้าหมายที่วางไว้ แบ่งออกเป็นคอนโด 5,587 ล้านบาท และแนวราบ 2,090 ล้านบาท ในส่วนของยอดโอนคิดรวมเป็น 4,429 ล้านบาท ซึ่งก็มาจากโครงการ Joint Venture รวม 983 ล้านบาท และโครงการของบริษัท 3,446 ล้านบาทค่ะ รายได้รวมอยู่ที่ 3,869 ล้านบาท กำไรสุทธิ 825 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 28% Q on Q หรือ 37% Year on Year ค่ะ ซึ่งก็เป็นกำไรสุทธิที่สูงสุดในช่วงโควิด -19 เลย SG&A ลดลงทั้ง Q on Q และ Year on Year ค่ะ บริษัทตั้งเป้าเปิดตัวโครงการใหม่มูลค่า 20,000 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นแนวราบ 10,400 ล้านบาท และคอนโด 9,600 ล้านบาทค่ะ เป้า Pre-sale วางไว้ที่ 29,000 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ยอด Pre-sale ในเดือนเมษายนก็สามารถทำได้ 10,000 ล้านบาทแล้ว เป้ายอดโอนอยู่ที่ 12,800 ล้านบาท และเป้าการรับรู้รายได้ตั้งไว้ที่ 14,000 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 26% year on year ค่ะ ในส่วน New Business ของ Origin Property นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ธุรกิจค่ะ ธุรกิจแรกเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งจะรับรู้รายได้ในปี 2022 ถึง 2023 เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ความงาม และการรักษาแบบ Teleconsult เป็นต้นค่ะ ธุรกิจที่ 2 ธุรกิจโลจิสติก ซึ่งก็จะร่วมกับบริษัท JWD Info Logistics จำกัดมหาชน หรือหุ้น JWD ค่ะ จะรับรู้รายได้ในปี 2022 ค่ะ สุดท้ายเป็นธุรกิจบริหารสินทรัพย์ ซึ่งจะเป็นการร่วมธุรกิจกับคู่ค้า เช่น กลุ่มธนาคาร และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อนะคะ สำหรับช่วงสุดท้ายเป็นช่วงถามตอบ ก็ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับผลกระทบจากโควิด-19 ค่ะ ผู้บริหารได้ชี้แจงว่าโควิดเป็นผลบวกกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าคนอยากอยู่บ้านมากขึ้น อีกทั้งคนเปลี่ยนจากการอยู่อพาร์ตเมนต์มาเป็นการอยู่คอนโดมิเนียมแทน เพราะว่ามีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ backlog ของบริษัทตอนนี้อยู่ที่ 34,711 ล้านบาท ธุรกิจใหม่ที่เป็นธุรกิจโลจิสติก ในปลายไตรมาสที่ 2 ปี 2022 จะเริ่มรับรู้รายได้โดยการขายให้กอง REIT ค่ะ สำหรับ Inventory ของหมู่บ้านจัดสรร ผู้บริหารชี้แจงว่าแทบจะไม่มีเลย แต่ในส่วนของคอนโดอยู่ประมาณ 8-9 พันล้านบาท สุดท้ายเป็นประเด็นของราคาเหล็กที่มีราคาสูงขึ้น ผู้บริหารยังคงมองว่าเป็นปัญหาระยะสั้นในช่วงระหว่าง 3-4 เดือนค่ะ โดยสรุปนะคะ ในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 Origin Property มีรายได้และกำไรสุทธิเติบโตค่อนข้างดีท่ามกลางสถานการณ์โควิด-19 ทั้งนี้ต้องติดตามโครงการที่จะปล่อยในปี 2021 และผลประกอบการจากธุรกิจใหม่ รวมทั้งรายได้จาก Joint Venture ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปประเด็นสำคัญในไตรมาสที่ 1 ประจำปี 2021 ของบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนให้ฟังกันแบบสั้นๆ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนำข้อมูลไปทำการบ้านต่อเพิ่มเติมได้ค่ะ และสุดท้ายทางช่องเราก็มีคอร์สออนไลน์ก่อนลงทุนหุ้นแนว VI สำหรับมือใหม่ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @mrstock ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ